สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับ ที่ช่องละน้อยลำเพลิน Official นะครับ มามิ มามิครับ มามิแจกหรือยังครับ อันไหนของพี่คอนพี่ยูนิคอร์นอ่ะ อันนี้บอก อันนี้เหรอครับ อ๋อ
ชั่วโมงเดี๋ยวเย็นก่อน
ของยูนิคอร์นนะครับ
เดี๋ยวให้เขาแซ่แซ่แล้วให้แกะ
เออ
สักครึ่งชั่วโมง
ประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวค่อยมาทำคลิป
ครับ
แม่งเบิดกับปุ่นเบิดถ้วยนึง
ขอบคุณ ขอบคุณพี่ลอนดอนนะครับ
พอแล้วเบิดถ้วยนึงที่
แจกน้ำพี่ยูนิคอร์นนะครับ
บัดนี้จักหน่อยรอบแรก
เป็นของขวัญวันเกิดให้กับ พี่วัฒน์ศิวดลนะครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
Thank you ละ
ฉันว่าจะซื้อปกติ
โอ้ฉันว่าจะซื้อปกติอีหลี
โอ้ ฉันบอกอยู่เต้นอยู่ว่าหัน
เฮงบ้าฉันก็เว้าอยู่นั่น
ฉันว่า โอ้ยพศอะไรนะ
2530
หลุดสามมีสาม มีสาม
ไม่แน่หรอกเผื่อมาแล้วมาอีก
มันตั้งเป็น
อีหลี
แล้วก็ ขอบคุณบ้านฮักพี่วัดนะครับวันนี้ขนมจีนผู้ใดเป็นคนเฮ็ดแม่ เหรอ อร่อยมากเลย
เอาเสียให้ไปหลอดเอาส่งให้ยาย
Happy birthday
มันเป็นชุดเดียวกันแต่ว่า ผู้นึงใส่ส่งได้ เขาแยกร่างไหมเพียร ผู้นึงใส่เสียได้ไหม ผู้นึงใส่ส่งได้ จะน้อยเขาก็จะร่วมโตกันเป็นโตเดียวกัน
พี่ยอดมนุษย์เลยพี่
ก็ต้องห่วงหรอกชุดต่างๆมาอยู่กับโมเฮาโมเฮาว่าซักกันแล้วกันล่ะ ก็ต้องห่วงจะได้อยู่จะได้กับสภาพเก่า
พี่พ่อใส่ได้อยืนบ่พ่อใส่ได้แล้วครับผมโอ้
นี่ส่งแล้วต้องใส่มาได้ครับ
โต๊ะตั้งเก่งใส่บ่ได้
ใส่มาได้ ว่ามันอยากออกมาได้หรอกไปนั่งที่ไหน โอ้ยจะเป็นผู้อยากมา
เสียดายเนาะ
มาก
โอ้ยอย่ามาไอ้ โอ้ยสมนาไอ้
530เหรอ0530
น่าจะได้กว่าก่อนอะไร
ถือฝากแป๊บนึง โอเค
โอ้ยอย่ามาไอ้หนอลูกเรา มาสั่นคืออยู่
ขอบคุณนะคุณบาส
ครับ
จ้าแม่จ้า จ้า
ที่เขาโดนยังไม่ คนละอันอันนี้
ของละน้อยของละน้อยอันนี้
ของละน้อยของละน้อยจ้า
วัดที่วัดเดินจังแมนขอบคุณ
จ้า
โอเคค่ะ ขอบคุณนาที ประมาณจักนาที
ได้ดอกหางเครื่องกับคอนวอยบ่แม่
แซ่บอีหลีแม่
รสชาติเหมือนแม่ทำเลย
เอออีหลีหลายกินเท่าไหร่ขึ้นหอดกินหอดแม่
รสชาติคือแม่เฮ็ดเลยเนี่ยน้ำยาปลาเนี่ยเข้มข้นแล้วก็ พอดีรสชาติอร่อยพอดีแม่ทำ
ละเอิ้นบ่มามึงละกิน
นี่เรากินเราก็พักเยอะๆสุดยอดเลย กำลังคิด
ปามหน้าตักไปกินไปนั่น
ถ้าคนมาขอบคุณด้วยกันเด้อ แบบนี้ใส่น้ำเยอะๆเลยค่ะ
แม่
ใส่น้ำเยอะๆอร่อย ไม่เค็มรสชาติจะกลมกล่อม หมดแล้ว
พูดแล้ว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  <coughs> วันเกิดหรืองานบวชเนี่ย
วันเกิดเรื่องงานบวชสิ อร่อยอร่อยอร่อยแซ่บอีหลีอีหลอ ฝีมือเลยคนเฮ็ดกับปุ่น เออ
อร่อยจริง
ฝีมือเหมือนคุณแม่ทำเลยอร่อย
ๆอร่อยมาก
รสชาติสุดยอดเลย
เหมือนแม่สุภาพเห็ดเลย
ใช่ใช่ใช่อร่อย
เออ
แซ่บแห้งกินเมื่อแต่มาถ้วยบางใหญ่เนาะสู
ตำบักหุ่งโอ้ยยังก่อน <laughs> ข้าวปุ้น
ผักเยอะๆผักเยอะ
ผักเยอะๆผักมีทุกแนว
อ่า
ๆนี่ละ
โอ้โห ไม่นึกไม่ฝันว่าแม่เจ้าภาพจะพูดแบบนี้
แทบช็อก
แทบช็อก
อึ้งไปทั้งวง
อึ้งไปถึงวงการเลย โห
ปืดปูโถแทบไม่ได้เชื่อ
ทำไมที่ทำไมที่
ตะลึงมากแบบว้าว อึ้งมาก โอ้คลิปนี้ประมาณแสนวิว
<laughs> โอ๊ย มันแบบอีหยังดอก
ถ้าเจ้ากินอยู่ก็ได้ไม่เอา
มันมาแม่นซุ่มกินนี่กูกินอีไม่นี่กูตีหักออกนี่
มีผลกระทบทุกด้านเลยดิ มันมีผลกระทบทุกคนเลยดิ
ฮะ นี่ครับขากกระทบ
ว่าขึ้นมาเขาก็คิดจินตนาการไปได้มัน
เออ โอ๊ย สาว โอ้กำลังใจพี่คอนนะครับพี่คอนยิงขอบคุณครับ กำลังสิยกคานเวทีขึ้นพี่น้องครับ ตรงนี้นะครับ สปอนเซอร์ ลงแบบสปอนเซอร์ได้ เพิ่นกำลังแชร์อยู่
แต่ว่าด่าลบทิ้งไหมนะ
ไม่ได้ด่า จะบอกเมื่อวานว่า
ตัดเพลงออก
ตัดเพลงออก ที่แรก เพราะว่าชุดกูฝน กูนั่งข้างถนนอะ มันลมมา มันตีฝนเข้าไปในเต็นท์กูเบิดเลย เลยได้ใส่ชุดขึ้น แต่ว่าใส่ชุดเอกขึ้น ชุดคอนเสิร์ตมันนั่น กูแล้วก็ขึ้นก่อนดอก ว่ามันสิคราวเดียวนะ แล้วก็ตัดเพลงออกให้แหน่เด้อ ว่าสิว่าจั่งซี้ นั่งอยู่ข้างถนนเมื่อวานนี่จั่งใดจั่ง ลมหอบฝนมาก้อนหนึ่ง บึ้ม เข้าในเต็นท์ มิดอิ่มซิม โอ้ย คือได้ขึ้นลมพูบ่ได้ บ่ขึ้นหัวดอกสนอกผมว่าเนี่ย แต่ก็ด้วยแบบสปิริตของเรามันเตยลาแล้วเนาะ แล้วก็เพิ่น เจ้าภาพเพิ่นต่อเวลา มันสิเป็นการเอาเปรียบเพิ่นโพดจั่งซี้นะ เฮาก็เลย เอ้า คันเฮาบ่ขึ้น นักแสดงก็สิลดลงอีกจั่งซี้นะ ก็เลย โอ้ย ไปหาแก้ไขสถานการณ์ก่อน ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ ก็เลยไปเอาชุดหนุ่มเอกมาใส่ มื้อวานนี้เลยได้ใส่สูทขึ้น แก้ไขสถานการณ์เบื้องต้น คันมันบ่สวยบ่งามหน้าเวทีกะอย่าติอย่าว่ากันเด้อนะครับ มันด้วยสถานการณ์เมื่อวานนี้คือ นี่อยู่ซื่อๆ กับหอบบึ้มเข้ามาเลย โอ้ย สนุก อันใดจั่งเป็นจั่งซั้น มันมา มันฝนบ่ได้แฮงดอก แต่ว่ามันเป็นลมนำ บัดนี้ก็รินอยู่ ถามว่าแฮงบ่ บ่แฮง แต่ว่ารินระดับสุดแหม แฮงสุดของฝนรินแหม เมื่อวานเนี่ย เกือบแฮงนั่นแหม เอาง่ายๆ ว่าเกือบแฮง แต่ว่าแบบรินแบบแฮงแหมเนาะ เมื่อวานนี่ ทั้งลม แต่ว่าเปียกเบิด ฟัง มันเป็นฝนสาดฝนฟ้าตีไปตีมาอยู่สิกะ โอ้ ห่าสูบคอมึงเอ้ย สนอก เปียกเบิด เอาพี่น้องครับ เดี๋ยวเฮาพ้อกันคลิปหน้านะครับ